สุขสบายดี สบายดี FC ทุกคนที่เคารพและฮักแพง ที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สำบายดียามเช้า พี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ยินดีต้อนรับ FC ผู้เข้าเบิ่งเข้าชมใหม่เด้อ ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ขอขอบพระคุณ FC ผู้ติดตามมาตลอดเนาะ ตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่ช่องสาวแพงพู้นเนาะ ติดตามมาตลอด ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้เนาะ ป้าเม้าจะนำเสนอให้เบิ่งให้ชม เบิ่งภาพธรรมชาติหมู่บ้านเฮาไปนำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ฟังป้าเม้าบรรยายนำเนาะ <coughs> ป้าเม้ามีเงินจำนวนหนึ่ง เงินเป็นของพ่อตู้กับหลานให้มาแต่งวดก่อนๆ พู้น แต่ดนๆ พู้นเนาะ แต่พู้นแหละ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่างวดตัวหลังนี่มันเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่งวดตัวก่อน แล้วป้าเม้ากะเหลือ 190,000 ป้าเม้ากะนำเอามาซื้อหมี่มาม่าไว้ให้เด็กน้อยเนาะ ซื้อหมี่มาม่า พู้นพ่อค้า พ่อค้าตื่นมากะวิถีชีวิตประจำมื้อประจำวันเนาะ พ่อค้าชาวขาย กรรมกรพี่น้อง ชาวไฮ่ชาวนา ก็ตามหน้าที่ของไผของลาวเนาะ ทำมาหากิน เอา เข้ามาสู่เรื่องเลยเนาะพี่น้อง เงิน 190,000 ป้าเม้าก็เอานำมาซื้อมามี่ หมี่มาม่าเนาะ ได้ <coughs> จำนวน 60 ซอง เงิน 990,000 กีบ งวดนำหลังนี่ อันพ่อตู้ให้มา 1,400,000 เนาะ 1,400,000 แต่อันนี้เป็นเงินงวดก่อนที่ป้าเม้าอันเก็บเมี้ยนเนาะ ซื้ออะไรแบบว่าเฮ็ดบ่ทันเบิดหั้นเด้ ป้าเม้าเก็บไว้ เก็บไว้ก็สิเอามาเฮ็ดอีกเนาะ คันมันมีหั้นนะ นี่เด้ ป้าเม้าจัดไว้แต่มื้อคืนนี้ เตรียมไว้ให้เด็กน้อย มามี่กิ่งเนาะ ได้ 60 ซอง นี่ป้าเม้าก็สิเอาไว้ให้เด็กๆ พู้นแหละเขากลับมา เบิ่งเขาไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ต้องเบิ่งซะก่อน มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ สิให้เบิ่งคร่าวๆ ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งนักเรียนพู้นละว่าสิมาจักคน ป้าเม้ากะสิให้แต่ผู้จุ่มลูกหลานแถวใกล้นี่แหละเนาะ หลานๆ นี่ คันสิให้ทั่วเถิงมันก็บ่ทั่วเนาะ เอาให้ส่ำที่มีเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลูกให้หลานส่ำที่มี หลานน้อยแหละพ่อตู้เอ้ย ทางแคนาดาเนาะ พ่อตู้กับหลาน ฝนตกพี่น้อง สำพ่อป้าเม้าว่าเบิ่งดินฟ้าอากาศคือสีต่างๆ ฝนตกลงมาแล้ว ป้าเม้าคิดว่าสิเอาอันหมี่มาม่าให้เด็กน้อยเนาะ ฟังเบิ่งพี่น้องตอนคลิปต่อไปพุ้นแหละเนาะ อันนี้นำเสนอไว้ <laughs> นำเสนอไว้ให้เบิ่งให้ชมว่ากะเกียมแล้วเนาะ เฮากะเกียมไว้เรียบร้อยแล้ว ได้จำนวนอยู่ 60 ซอง 60 ถุงเนาะ บรรจุใส่ถุงเมื่อคืนนี้ <laughs> ไว้ให้เด็กน้อยต้มกิน อันสิซื้อขนมก็ได้อยู่เนาะ แต่ว่ามาม่านี่มันสิเป็นผลประโยชน์กว่ากันหม่องว่า บางคนน่ะตื่นมายามเช้าแล้วก็ต้มมาม่า แล้วก็เอาข้าวลงไปคลุกใส่แล้วก็ซด พี่น้องเอ้ย ป้าเม้าก็กินแบบนี้แหละ แต่ตอนแต่ก่อนเนาะ แล้วก็ซุมมันนักเรียนเขาเจ้าแต่ยังน้อยหั้นนะ ซุมสาวแพงนั่นแหละ สาวแพง บ่าวแดง ต้มแล้วก็เอาข้าวลงไปอันผสมใส่กันแล้วก็ซด ก็แล้วไปเนาะ กินกะแบบกับข้าวกับปลากะมันมีแต่หน่อไม้หัวนาง บางคนเพิ่นกะกินแต่ซ้ำเก่าแล้วกะบ่อยากหั้นเด้ อยากเปลี่ยนรสชาติ อยากเปลี่ยนกลิ่นว่าซั่นซะ มาม่านี่กะกินแล้วข้าวย้อน ได้ผู้ละสี่ซอง ได้บ่หลายเนาะ ได้ 15 น่าสิเป็น 15 ชุดนี่แหละ เบิ่งสินับเบิ่งพี่น้อง ป้าเม้ากะ โอ้ย หากะเว้าโปดๆ เพราะว่าแล่น เพราะว่าแล่นมา ใส่ลูก ใส่สบายดีดู
สบายดีป้าลุง
บ่ฮอดโฮงเฮียนซ้ำว่าซั่น แล่นปบฝน โอ้ย เอ้า อย่าเอาอันน่ะเช็ดอันน่ะติลูก ไผสิเอาเช็ดหน้ากางเกง มันบ่แม่นแนว บ่มีผ้ามนเช็ดหน้าบ่ลูก ผ้ามนเช็ดหน้า โอ้ย ย่างเหื่อไหลไคย้อย บ่มีผ้ามนเช็ดหน้าบาดนี้ เขาก็มีผ้ามนสี่เหลี่ยมตั๊วเช็ดหน้า ใส่ อัน ໂອ້ຍ ໃຜນໍຊິໄປເອີ້ນເຖົ້າ <laughs> ມາພ້ອມກັບສາຍຝົນ ປາດໂທ້ ມາພ້ອມກັບສາຍຝົນ. ອີຫຍັງອັນນ່ະ ບໍ່ລູກ ອີຫຍັງອັນນ່ະ? ສະບາຍດີ. ເອີຍ ເບິ່ງລູກຈັກຄົນແຫຼະຂອງອັນ ເບິ່ງລູກຈັກຄົນແຫຼະ ຂອງກໍມີບໍ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ 15 ຊຸດ. ນັບເບິ່ງດູນ້ອງອ້ອຍຫົວໜ້າ ນັບຄົນ. 11. ເອົາ ສະບາຍດີລູກ ເບິດຄູ່ຄົນ ສະບາຍດີ. ເອົາ ໄປຢູ່ຝັ່ງດຽວກັນລູກ ໄປເຂົ້າກ້ອງຢູ່ຝັ່ງດຽວກັນ. ໄດ້ 11 ຄົນແຫຼະ ຂອງມີຕັ້ງແຕ່ 15 ຊຸດ. ດຽວກະ ຢ່າດື້ເດີລູກ ນ້ອງເປໂຕ ນັ່ງລົງລູກ. ດຽວກະຊິໃຫ້ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງອັນ ດຽວຊິໄວ້ໃຫ້ນ້ອງມອດ ນ້ອງເໝັນ ແລ້ວກະອີຫຼ້າ ແລ້ວກະນ້ອງຮານ ນະ ສີ່ແຫຼະ. ເບິດບາດນີ້ ເບິດເດີລູກ. ເບິ່ງນີ້ເດີ ເອົາ ຫຍິບເອົາຜູ້ລະອັນ. ນ້ອງອ້ອຍມາໂຈມເອົາລູກ ໂຕຜູ້ໃຫຍ່ ໂຈມອອກໄປແລ້ວກະ ໂຈມອອກໄປແລ້ວເອົາຜູ້ລະຊຸດເດີລູກເດີ. ຫຍິບເອົາທີລະຄົນສອງຄົນ ບໍ່ຊິງກັນລູກ. ເອົາຜູ້ລະອັນ ເອົາຜູ້ລະຖົງລູກ ຄືກັນເບິດ. ໄດ້ລະຢືນຢູ່ສາກ່ອນ. ແຕ່ປ້າເມົາຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າໄດ້ມາແຕ່ໃສ. ເອົາຜູ້ລະຖົງລູກ ເອົາໃຫ້ນ້ອງເປ ໄດ້ແລ້ວ ນ້ອງເຖົ້າອ້າຍໄດ້ແລ້ວລູກ. ເຫຼືອຫາໄວ້ໃຫ້ອັນນ້ອງຮານ ແລ້ວກະນ້ອງມອດ ນ້ອງເໝັນ ບາດນີ້ເດີລູກເດີ. ບໍ່ໄປເວົ້າເດີລູກເດີ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ດຽວຄົນບໍ່ໄດ້ເຂົາຊິນ້ອຍໃຈ. ຫ້າມເວົ້າ ຢ່າປາກ <laughs> ຍິນບໍ່? ຫຳ ຫັນໜ້າມາ. ປ້າເມົາວ່າຢ່າປາກ ໄດ້ລະເສີຍຢູ່ເດີລູກເດີ. ຢ່າໄປເວົ້າອ້າງໝູ່ໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນແນວ ມັນມີບໍ່ຫຼາຍລູກ. ເອົາ ນົບງາມໆ ຂອບໃຈພໍ່ຕູ້. ພີ່ນ້ອງ ອັນນ້ອງນິວມາເຂົ້າກ້ອງພີ້ລູກ. ພໍ່ຕູ້ທາງແຄນາດາຝາກອັນເງິນມາ ແລະໃຫ້ປ້າເມົາຊື້ມາມ່າໃຫ້ເດັກໆ. ພໍ່ຕູ້ທາງແຄນາດາລູກ.
ໃຈພໍ່ຕູ້ນຳເດີ.
ນັ້ນ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ເອົາ ເວົ້າເບິ່ງດູ ໃຜມີຄວາມສາມາດເວົ້າ. ໃຜຊິເວົ້າອີກລູກ? ໂອ້ຍ ເປໂຕຍັງນ້ອຍແຮງ ຍັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ນັ່ງລົງລູກ ຄົນຮູ້ ນັ່ງລົງ. ນັ່ງລົງຫັ້ນລະ. ເອົາ ໃຜຊິເວົ້າອີກ? ເວົ້າດູລູກ.
ເອົາ ໃຜຊິມີຄວາມກ້າຫານເວົ້າ? ນານ ເອົານ້ອງອາມ. ເອີຍ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ ນານ ແນ່ ເອົາລູກມາຈຸ້ມກັນພີ້ ມາຊິແຄບຮູບ ມາຈຸ້ມກັນພີ້ ຄັນຊັ້ນມັນບໍ່ເບິດກ້ອງ. ປ້າ ດີໃຈບໍ່? <laughs> ນ້ອງເປໂຕ ນ້ອຍກວ່າໝູ່.
ມາຢືນ ຢືນ ຢືນນີ້
ບໍ່ເປັນຫຍັງລູກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໃຫ້ນ້ອງນັ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະຈັ່ງຮູ້. ໄດ້ກໍບໍ່ຫຼາຍເດີລູກເດີ ເພາະວ່າເງິນມີແຕ່ 190,000 ແລ້ວກໍໄປຊື້ ແລ້ວກໍມາແບ່ງໄດ້ 15 ຖົງ ມາມ່າ 60 ຊອງ ມາແບ່ງໄດ້ 15 ຊຸດ ແລ້ວກໍແບ່ງໄດ້ 15 ຄົນ. ຫ້າມໄປເວົ້າອ້າງໝູ່ເດັດຂາດ ຢ່າປາກ. <laughs> ໂດຍ ເມືອໃຜຊິໄປເຮັດແນວໃດກິນ? ຕົ້ມ. ໂອ້ ຖືກຕ້ອງ ນຶກວ່າຊິໄປກິນດິບ ມັນບໍ່ແມ່ນໄດ໋. <laughs> ໃຜຢູ່ຫ້ອງ ປ.ໃດ?
ປ.4 ປ.4
ໂອ້ ປ.4 ກັບ ປ.5 ໄດ໋ນີ້ ປ.4 ກັບ ປ.5. ເອົາ ຫັນມາຍິ້ມໆ ຫັນມາຍິ້ມໆ ເບິດທຸກຄົນ ຍິ້ມຫວານໜ້ອຍ. <laughs> ດີໃຈຢູ່ບໍ່ໄດ້ມາມ່ານີ້? ດີໃຈ. ອ້າວ ໃຜຊິໄປທາງໃດບາດນີ້? ຊິໄປໂຮງຮຽນຫຼືຊິເມືອ? ໄປໂຮງຮຽນນີ້ບໍ່ມີຮອດຈ້ອງແມ່ນບໍ່? ຄືບໍ່ຖື? ມີ ມີຢູ່ບໍ່ລູກ? ມີ. ໃຜບໍ່ມີຈ້ອງຊີ້ມືຂຶ້ນ. <laughs> ຄືບໍ່ໃຫ້ແມ່ຊື້ໃຫ້? ຮະ? ແມ່ນຫຍັງລູກ? ຕອບມາ. ຄືບໍ່ໃຫ້ແມ່ຊື້ໃຫ້ຈ້ອງນະ? ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ສະເຫຼີສະເຫຼ. ເບິ່ງປ້າຊິຖາມ ຄືບໍ່ໃຫ້ແມ່ຊື້ໃຫ້? ແມ່ບໍ່ມີເງິນຊື້. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍເນາະ ໄຮ້ດຽງສາ ແມ່ບໍ່ມີເງິນຊື້ ພາກັນປຽກຝົນມາຫຍອດມາແຫຍດຢູ່. ອັນນີ້ເປັນຄວາມສົດໃສຂອງເດັກນ້ອຍ ຄວາມຊື່ໆເນາະ ໄຮ້ດຽງສາ ໜ້າຮັກດີ. ເອົາ ນ້ອງອອຍ ເອົາເຂົ້າມາມ້ຽນລູກໂຕນະ ມາໄວ້ໃຫ້ນ້ອງມອດ ນ້ອງເໝັນ ແລ້ວກະນ້ອງຫານ. ເຫຼືອຢູ່ສີ່ຖົງ ນ້ອງມອດ ນ້ອງເໝັນ ນ້ອງຫານ ນ້ອງບາ. ນ້ອງບານະກະ ເພາະວ່າເວົ້າກັບເພິ່ນແລ້ວວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ກຳລັງໃຈໄດ້ແລ້ວກໍຕື່ນເຕັ້ນ ແຕ່ທີ່ຈິງກໍໃນເຮືອນກໍມີເນາະ ຄືນ້ອງບາ. ຢ່າດື້ເດ້ລູກ ໄປໂຕບໍ່ດື້ລູກ ຜູ້ນັ້ນຍັງນ້ອຍແຮງຫະ ຢ່າດື້ ໃຜຊິເຮັດກະອ້າຍ.
ຢ່າຫຍອກກັນລູກ. ເອົ້າ ບາດນີ້ໃຜຊິໄປທາງໃດກໍໄປໄດ້ເດີ. ຫຼືຊິພັກຜ່ອນ ຢຸດຝົນຕົກກ່ອນ. ຢ່າດື້ລູກ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້ ຢ່າຫຍອກກັນ. ເອົາ ໃຜຊິໄປ? ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍທະຍອຍເມືອພີ່ນ້ອງ. ໂພນ ໄດ້ມາມ່າຜູ້ສີ່ຊອງກໍດີໃຈແລ້ວ ແຊວໆ ຫຍອກກັນສະໜັ່ນຜ່ານໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາສາເດັກນ້ອຍເນາະ ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງພໍ່ຕູ້ເດີ ກັບເອື້ອຍກັບຫຼານທາງແຄນາດາເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ທຶນป้าເມົ້າມາ. ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ. ແລ້ວກໍທ່ານຜູ້ໃຫຍ່ທຸກຄົນເດີ ທີ່ສະໜັບສະໜູນທາງຊ່ອງป้าເມົ້າເນາະ ແລ້ວກໍທີມງານເຮົາເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ທີ່ວ່າໃຫ້ມີໂອກາດໄດ້ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີເພີ່ມເຕີມເນາະ ເພີ່ມເຕີມຈາກຈິດໃຈເຮົາເອງຢາກຈະເຮັດ ແລ້ວກໍມີທຶນມາເພີ່ມມາເຕີມ ມີນ້ຳມົກນ້ຳໃຈມາຈາກຕ່າງປະເທດເນາະ ຢູ່ທັງເຢຍລະມັນ ທັງແຄນາດາ ທັງ USA ທັງເກົາຫຼີ ທັງຮົງກົງ ທັງຝັ່ງໄທເນາະ ຫຼາຍໆໝ່ອງຫຼາຍໆບ່ອນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເດີ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ກໍຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແລ້ວກໍມີຄວາມສຸກເຊັ່ນດຽວກັນ. ຄລິບນີ້ป้าເມົ້າກໍຂໍລາໄປກ່ອນ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.